ทำไมถึงอยากเรียนภาษาจีนก็จะตอบว่าชอบผู้ชายจีน สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่า Journey ที่บัวได้ฝึกภาษาจีนด้วยตัวเองมา ปีนี้ก็ครบ สี่ ปีแล้วนะคะ เหตุผลที่บัวอยากจะฝึกภาษาจีนมีอยู่ สาม ข้อหลักๆด้วยกันนะคะ หนึ่งคือเมื่อตอนปี สองพันสิบสี่ เนี่ยบัวได้มีโอกาสไปเมืองจีนครั้งแรกนะคะ ไปที่กวางโจว ตอนนั้นเพื่อนทำธุรกิจนำเข้าพวกสินค้าเบ็ดเตล็ดมาขายที่ประเทศไทยนะคะ เพื่อนก็ชวนไปไปงาน Canton Fair นะคะที่กวางโจว ซึ่งเป็นงานแฟร์ที่รวบรวมสินค้าอุตสาหกรรมต่างๆ ที่ใหญ่อันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เปิดโลกของบัวมากเลยนะคะ คือตอนนั้นนะย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบสี่ เนาะ สิบเอ็ด ปีที่แล้ว ความคิดของบัวและคนส่วนใหญ่เกี่ยวกับประเทศจีนน่ะคิดว่าน่าจะเหมือนกันคือ หนึ่ง ชอบทำของก๊อป สอง ทำของไม่ดีสินค้าราคาถูกมากแต่ใช้ได้แบบ สาม ครั้งแตกหักแล้วต้องเปลี่ยนใหม่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะ เจริญแล้วก็ล้ำสมัยขนาดนี้นะคะ คือพอไปที่งานเห็นแล้วแบบโอ้โห มันแตกต่างจากที่เราคิดมาก เราได้ไปเห็นเทคโนโลยีสินค้าต่างๆ ที่มันดูแบบล้ำสมัยกว่าเราไปเยอะ อะไรที่เราไม่เคยเห็นเราก็ได้เห็นที่นู่นเยอะมากนะคะ ตอนนั้นคือรู้สึกกลัวเลยอะรู้สึกกลัวว่าธุรกิจที่เราทำอยู่ตอนนั้นอะมันจะเอาอะไรไปสู้เขาได้วะ คือคิดอย่างนี้เลยอะแล้วรู้เลยนะว่าจีนมาแน่ จีนมาแน่แน่ เรารู้สึกเลยว่าเขาทำได้ทุกอย่างที่เขาอยากจะทำ ตอนนั้นก็ยังไม่รู้นะว่าเราจะเอาชนะเขาได้ไง รู้แค่ว่าต้องเรียนภาษาจีนก่อน อันดับแรกคือเรียนภาษาจีนก่อนเลย เพราะว่าภาษามันก็เป็นประตูของโอกาสหลายๆอย่างเนาะ ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรเรียนภาษาก่อนเลย อีกอย่างบัวเป็นคนที่ชอบเรื่องภาษามาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วนะคะ คือเราจะใช้สมองในส่วนที่เป็นของการเรียนรู้เรื่องภาษาเนี่ยมากกว่าการเรียนรู้ของเรื่องตัวเลขนะคะ ก็คือได้ภาษาแต่โง่เลขนั่นเองนะคะ <laughs> คือตั้งแต่เด็กๆเนี่ยที่บ้านอ่ะใช้สองภาษานะคะ คือภาษากลางก็เป็นภาษาไทยเนาะ เป็นภาษาแม่ของเราและที่บ้านน่ะบัวเป็นคนจังหวัดสุรินทร์นะคะ local language ของเราจะเป็นภาษาเขมร แต่เป็นภาษาเขมรพื้นบ้านที่ไม่ใช่เขมรกัมพูชานะคะ แล้วก็พอเราโตมาหน่อยเราก็ได้เรียนภาษาอังกฤษในโรงเรียนเนาะ แล้วก็ตอนม.ปลายเนี่ยเขาก็ให้เราเลือกแผนการเรียนเนาะ บัวก็เลือกเรียนภาษาญี่ปุ่นนะคะ ก็คือเหมือนตั้งแต่เด็กๆเนี่ยเราจะพูดภาษาไทยซึ่งเป็นภาษาแม่ ภาษาเขมรพื้นบ้าน ภาษาอังกฤษ แล้วก็มีโอกาสได้เรียนภาษาญี่ปุ่น จริงๆอะช่วง high school เนี่ยเรียนภาษาญี่ปุ่นจนแบบอยู่ในระดับสื่อสารกับเพื่อนคนญี่ปุ่นได้แบบแทบทุกเรื่องเลยนะคะ พอเราเรียนมัธยมจบเนาะเราก็ไม่ได้มี community ของเพื่อนๆที่เรียนภาษาญี่ปุ่น มันก็ไม่ค่อยได้ใช้ พอกลับมาจากเมืองจีน เราตั้งใจว่าจะเรียนภาษาจีน เราก็เออไปซื้อหนังสือมาอ่านนะคะ ซึ่งมันก็ไม่ค่อยได้ผล เพราะว่ามันอ่านไปเราก็ไม่รู้ว่ามันออกเสียงยังไง เราออกเสียงถูกต้องหรือเปล่า หรือว่าเรียนแบบตาม YouTube ที่เขามาสอนฟรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แรกๆเราก็แบบเออโอเคเราก็มีมุมานะอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าถ้าคนที่เรียนภาษาด้วยตัวเองอ่ะก็จะรู้ว่า การฝึกภาษาให้มันได้ประสิทธิภาพสูงสุด คือมันก็ต้องทำทุกวัน แล้วมันก็ต้องได้ใช้ได้พูดบ่อยๆ พอเราไม่มีใครให้คุยด้วยอ่ะบางทีมันก็เบื่อเบื่อเราก็ไม่ได้ฝึกอย่างต่อเนื่องนะคะ จนบัวได้มีโอกาสอยู่ในคอนโดที่มีคนจีนเยอะนะคะ แล้วเราก็ make friend เนาะกับเพื่อนที่เป็นคนจีน แล้วพอดีเพื่อนคนนั้นอ่ะเป็นครูสอนภาษาจีนพอดีนะคะ เราก็ได้กลับมาตั้งใจที่จะเรียนภาษาจีนอีกครั้ง เพราะว่ามีเพื่อนที่แบบอยู่คอนโดด้วยกันเราไป hang out ด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ มันก็มีโอกาสได้พูดมากขึ้น แล้วเพื่อนเนี่ยเป็น professional Chinese teacher เลยนะคะ คือเขามาอยู่เมืองไทย หก ปีแล้ว แล้วก็เป็นครูสอนภาษาจีนอยู่ในโรงเรียนนานาชาตินะคะ ก็มีโอกาสได้เรียนซึ่งดีมากๆเลย เพราะว่าคือครูเขาก็สอนเราเรื่องการออกเสียง ใครที่เรียนภาษาจีนน่ะจะรู้เลยว่ามีอีเก้าตัวที่ออกเสียงยากมากอีตัว G C C G C C G C C อันนั้นน่ะ พอเราได้อยู่กับเพื่อนคนนี้ที่แบบเราพูดผิดเขาก็จะไม่ใช่มันต้องเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่มันต้องเป็นอย่างนี้ มันก็ทำให้เราได้สำเนียงที่เป็นสำเนียงของคนจีนที่ชัดเจนมากขึ้นนะคะ ก็เหมือนเป็นความโชคดีด้วย แต่เราก็เรียนกับเพื่อนที่เป็นครูสอนภาษาจีนได้ไม่นานนะคะ เรียนประมาณ สิบ ชั่วโมง เพราะว่าค่าเรียนก็แพงมากนะคะ ซึ่งเราก็เข้าใจเพื่อนเนาะ เพราะว่าเขาเป็นแบบ native speaking เลย เขาต้องออกแบบคอร์สในการเรียนให้เรา คือเราก็บอกเลยว่าเราจะไม่เรียนเขียนนะ เพราะว่าเรารู้ว่าภาษาจีนคือ stroke มันเยอะ ถ้าเราเรียนเขียนเนี่ยน่าจะเสียเวลาแน่นอน เพราะเราอะเริ่มมาเรียนภาษาจีนในตอนที่เราทำงานแล้ว เราก็ไม่ได้มีเวลามากที่จะฝึกเหมือนแบบเด็กๆเนาะ เรายังต้องไปทำงาน ต้องไปเรียนรู้ เอาเวลาไปเรียนรู้เรื่องธุรกิจเรื่องอื่นๆของเราอีกนะคะ ก็บอกเพื่อนเลยว่าฉันจะเรียนแค่พินอินนะ เพื่อนก็บอกว่าเออ ก็เป็นไปได้นะ เพราะว่าปัจจุบันส่วนใหญ่เราใช้มือถือในการสื่อสารอยู่แล้ว เราสามารถพิมพ์พินอินได้ ก็ขอแค่ให้เราจำตัวอักษรจีนได้ และรู้ว่ามันออกเสียงยังไง แปลว่าอะไรก็เพียงพอแล้ว ช่วงนั้นเป็นช่วงโควิดพอดีนะคะ ที่เราได้เจอเพื่อนที่เป็นครูสอนภาษาจีนในคอนโด แล้วก็เป็นช่วงที่เราได้มีโอกาสรู้จักกับเฮียเจ้าของร้านชาที่เยาวราชนะคะ คือบัวก็เป็นที่ปรึกษาเรื่องการทำการตลาดด้วยนะคะ พอดีเพื่อนแนะนำให้รู้จักกัน แล้วเราก็เหมือนเข้ามาให้คำแนะนำให้คำปรึกษาเขาเรื่อยๆ จนตอนหลังอ่ะเขาก็เริ่มเกรงใจก็เลยจ้างเราให้มาทำงานที่ร้านชาแบบจริงจัง แล้วเราก็แบบเออเป็นช่วงโควิดด้วยพอดีเราก็อยากทำอะไรใหม่ๆด้วยเนาะ แล้วเราก็เห็นว่ามันเป็นโอกาสที่เราอ่ะจะได้ฝึกภาษาจีนได้พูดภาษาจีนทุกวันกับเจ้าของภาษานะคะบัวก็เลยเข้ามาทำงานที่ร้านชา ซึ่งเจ้าของร้านชาเนี่ย เขาบอกเลยว่าเขาอายุมากแล้วเขาจะไม่ฝึกภาษาไทย ฉะนั้นพวกเธอ staff ทุกคนจะต้องได้ภาษาจีน ซึ่งทุกคนที่อยู่ในร้านน่ะได้ภาษาจีนกันอยู่แล้ว มีบัวคนเดียวค่ะ ที่เป็นคนไทยแล้วเราก็ต้องฝึกภาษาจีน เหตุผลข้อที่สองที่ทำให้บัวอยากได้ภาษาจีนมากๆเลยก็คือมีอยู่วันหนึ่งที่เออเราก็สื่อสารกับเจ้าของร้านชาไม่รู้เรื่องแล้วมันเกิดการเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบเหมือนเขาด่าเราอะเขาว่าเราอะไรเงี้ย แต่เราก็ฟังไม่ออกนะ แต่เราดูจากสีหน้าดูจากอะไรแล้วเรารู้สึกแบบเฮ้ยเรามีเหตุผลเราอยากอธิบาย แต่เราอธิบายไม่ได้คือวันนั้นอะเพื่อนร่วมงานที่พูดภาษาจีนได้ไม่อยู่ก็เหลือแค่เรากับเจ้านายสองคนที่พูดภาษาจีนแล้วเราก็พูดภาษาไทย แล้วเราก็แบบ เหมือนมันติดอยู่ในใจเว้ยว่าแบบเราก็รู้สึกว่าวันนั้นอะเย็นวันนั้นอะโทรหาพี่ร่วมงานที่พูดภาษาจีนได้ เธอบอกเฮียให้หน่อยนะว่าฉันน่ะจะฝึกภาษาจีน ฉันก็จะด่าเขาให้ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยคืออยากที่จะพูดภาษาจีนให้ได้เพื่อที่จะ ทะเลาะกับเฮียเจ้าของร้านชานะคะ <laughs> ก็เป็นแรงบันดาลใจข้อที่สองจากข้อแรกคือเราไปประเทศจีนแล้วเราได้ไปเห็นความล้ำหน้าของเขาแล้วเรารู้สึกว่าจีนมาแน่นอนซึ่งปัจจุบันเนี่ยปี สองพันยี่สิบห้า ทุกคนก็ได้เห็นแล้วเนาะว่าจีนคือมาจริง เหตุผลข้อสามคือชอบผู้ชายจีนค่ะ <laughs> เป็นเหตุผลที่ถ้ามีใครถามบัวว่าทำไมถึงอยากเรียนภาษาจีนเราก็จะพูดติดตลกไปว่าอ๋อชอบผู้ชายจีนค่ะอะไรเงี้ยซึ่งเออก็ก็จริงแหละแต่ว่าเหตุผลข้อหลักๆจริงๆเลยคือเราอยากมีโอกาสในการทำธุรกิจกับคนจีนทีเนี้ยที่เล่ามาทุกคนก็จะเห็น journey ของบัวที่พยายามฝึกภาษาจีนด้วยการหนึ่งซื้อหนังสือมาอ่านแต่ก็เจอปัญหาว่าเราไม่รู้ว่าเราออกเสียงถูกหรือเปล่าหรือดู YouTube เราก็รู้สึกแบบมันน่าเบื่อมาเรียนกับเพื่อนที่เป็นครูสอนภาษาจีนซึ่งดีมากเลยค่ะแต่ว่าก็ติดตรงที่ราคาแรงมากเลยหลังจากนั้นก็ได้มาฝึกกับที่ร้านชาที่เขาใช้ภาษาจีนกันเป็นหลักนะคะแต่ก็จะติดตรงที่สมาชิกในร้านชาก็ไม่ใช่คนที่พูดภาษาจีนแบบ native เพราะว่าเขาเป็นคนแต้จิ๋วเขาก็จะมีภาษาจีนแต้จิ๋วของเขาซึ่งภาษาจีนกลางหรือแมนดารินอ่ะก็เป็นเหมือนภาษาที่สองของเขาเหมือนกันแต่ว่าเป็นภาษาที่สองที่เขาอ่ะใกล้ชิดมากกว่าเพราะว่าสื่อทีวีที่เขาดูหรือสื่ออินเทอร์เน็ตอะไรของจีนอ่ะมันเป็นภาษาจีนกลางอยู่แล้วนะคะแต่ก็จะติดตรงที่สำเนียงหรือการออกเสียงอ่ะไม่ได้ชัดเหมือนคนจีนแบบจีนปักกิ่งหรือจีนเซี่ยงไฮ้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะติดปัญหาตรงที่เขาจะชอบพูดภาษาที่แบบสบายๆเกินไปซึ่งบางทีพอเรากลับไปเจอเพื่อนคนจีนของเราอ่ะแล้วเราก็พูดภาษาที่เราคุยกันในร้านชาเพื่อนบอกว่าเธอใครสอนเธอให้พูดคำนี้เนี่ยไม่ได้นะมันไม่สุภาพนะอะไรเงี้ยซึ่งเออเราก็ไม่รู้เนาะมันก็มี feel แบบความเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเราก็จะได้ระดับภาษาที่มันไม่ใช่ระดับภาษาที่เป็นภาษาที่สุภาพมากบัวก็อยากจะได้ภาษาที่เป็นระดับภาษาแบบทางการมากขึ้นที่ดู professional มากขึ้นเพราะว่าเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจด้วยแล้วเราก็มีความเป็น deal maker ด้วยเราก็ต้องมีการพูดคุยกับนักธุรกิจทั้งฝั่งไทยฝั่งจีนเราก็อยากที่จะเรียนรู้ภาษาที่มันเป็นภาษาทางการหรือดู professional มากขึ้นนะคะ แต่จริงๆเรื่องสำเนียงไม่ต้องซีเรียสมากก็ได้นะคะทุกคนเพราะว่าที่จีนเนี่ยเขามีภาษาจีนที่มันแยกออกไปอีกหลายภาษามากเลยนะคะก็จะมีแมนดารินที่เป็นจีนกลางเนาะยังมีจีนแต้จิ๋วจีนกวางตุ้งมีจีนไต้หวันสำเนียงแบบคนไต้หวันแล้วก็มีภาษาถิ่นของไต้หวันอีกนะคะซึ่งพอพูดจีนกลางอะสำเนียงก็ไม่ได้ชัดเหมือนกันค่ะเท่าที่บัวได้เห็นมาทีเนี้ยหลายคนก็ถามว่าแล้วบัวฝึกภาษาจีนด้วยตัวเองยังไงบัวก็ใช้หลายๆวิธีนะคะเรียนกับครูจีนก่อนเพื่อที่จะปูพื้นฐานให้มันแน่นแล้วก็มีโอกาสได้มีเพื่อนคนจีนหลายคนก็มีโอกาสได้ฝึกกับคนจีนตัวเป็นๆแล้วก็เราก็มีการเรียนผ่านแอปด้วยเรียนผ่าน YouTube เรียนผ่านการอ่านหนังสือด้วยนะคะแต่ก็มีหลายๆครั้งที่เพื่อนคนจีนแบบมาชะโงกดูแบบเธออ่านอะไรอยู่อ่ะเธอฝึกอะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนก็แบบ โอ๊ยที่เธออ่านเนี่ยคนจีนเขาไม่ได้ใช้กันจริง ๆ แบบนี้หรอกเลยแบบเธอที่เธออ่านเนี่ยมันเป็นภาษาจีนโบราณมากเลย คนจีนเขาไม่ใช้กันแล้วถ้าเธอไปพูดแบบนี้มันจะแปลกมากนะ หรือว่าแอปที่เจอบางทีก็ออกเสียงผิดๆถูกๆ จนบัวก็เราอยากได้ภาษาจีนจริงๆเนาะเราก็เลยมานั่งแบบ คิด framework ว่ามันจะมีวิธีการฝึกแบบไหนที่ออกเสียงได้ถูกต้องด้วย และเป็นภาษาที่คนจีนเนี่ยใช้กันจริง ๆ ด้วย และเป็นการเรียนรู้ที่เราไม่เบื่อเรียนได้ทุกๆวัน ถ้าเรียนตามเนี้ยอย่างสม่ำเสมอ หก เดือนขึ้นไป คือสามารถพูดภาษาจีนได้คล่อง สามารถดิวธุรกิจได้ หรือไอ้ framework ตัวเนี้ยมันสามารถเอาไปปรับใช้ได้ด้วยนะคะสำหรับคนที่สมมุติอยากเป็น influ ด้านจีน หรือว่าเป็นคุณแม่ที่ปัจจุบันนี้เด็กๆ คือเรียนกัน สาม ภาษาเนาะภาษาไทยอังกฤษจีนเนี่ยเขาเรียนทีเดียวพร้อมกันเลย คุณแม่ที่แบบอยากจะได้ภาษาจีนเพื่อที่จะฝึกพูดกับลูกๆได้ หรือว่าสาวๆที่อยากจะมีแฟนคนจีนนะคะ ตัว framework อันเนี้ยมันสามารถเอาไปปรับใช้ตามจุดประสงค์ของแต่ละคนได้ ลูกค้าที่อยู่ที่ร้านชาที่เขาก็เห็นเราพูดแบบภาษาจีนได้คล่องกับคนที่ร้านชาเขาก็แบบเอ้ยฝึกยังไง มีเชื้อสายจีนหรือเปล่า เคยไปเรียนที่จีนหรือเปล่า ตอบตรงนี้เลยว่าเป็นคนไทยร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ คือถ้าถามว่ามีเชื้อจีนไหม อาจจะมีเชื้อเขมรมากกว่าเชื้อจีนไม่ไม่มีเชื้อจีนเลยนะคะบรรพบุรุษคือไม่มีคนจีนเลย แล้วก็ไม่เคยไปเรียนที่เมืองจีนเลยนะคะ ก็เน้นจากการฝึกด้วยตัวเองตาม framework อันเนี้ยค่ะ ที่บัวได้แบบลองคิดลองวางเอาไว้ด้วยการ research ด้วยการใช้ เอ ไอ มีรุ่นพี่ที่เป็นที่ปรึกษาที่เก่งเรื่องการ prompt เอ ไอ มันใช้แล้วเห็นผลจริง แล้วก็ลองแนะนำให้เพื่อนๆลองใช้ดูก็ทุกคนก็บอกว่าเออสนุกไม่ต้องไปแบบลองผิดลองถูกเหมือนบัวที่เคยทำมาก่อน คือบัวคิดว่าการที่เราเรียนภาษาเนาะถ้าเราเริ่มต้นแบบถูกวิธีอะเริ่มต้นด้วยแบบการออกเสียงที่ถูกต้องเรียนประโยคที่มันแบบถูกต้องเลยตั้งแต่แรกอะ่ะมันก็ทำให้เราไม่จำในสิ่งที่มันผิดๆเพราะถ้าเราจำแบบผิดๆมาตั้งแต่ต้นแล้วอะบางทีมันแก้ไขยากเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้ามาจะมาเล่านะคะ ว่ารายละเอียดของ framework เนี่ยมันเป็นยังไง มีวิธีการฝึกยังไง รวมถึงเดี๋ยวจะมาลองฝึกให้ทุกคนดูด้วยนะคะ ว่ามันสนุกแล้วมันใช้ได้จริงยังไง คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ